พี่พี่พี่ พี่เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ หูหูมา เออ พี่ดูคนเดียวเลยนะ ไม่แบ่งเลยนะ แบ่งกันดูบ้างสิ ผมจะดูบ้าง คอยเขียวคอยเขียวคอยเขียวเดี๋ยวเปิดให้ดู ได้ครับ อ่าคอยหน่อย เออ ผมคอยนานแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะให้ดูสักที คอยเนี่ย เออได้ได้ได้แล้ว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  อ่าขอบคุณครับพี่ เออ ไม่เห็นมีเลย อ่านี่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 เดี๋ยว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 จะเปิดให้นี่นี่เออ อ๋ออยู่นี่เอง เออขอบคุณครับพี่ ของมากของมาก เออเออ